สวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้จะเป็นคลิปส่งท้ายของบ้าน สิบสาม นะ ซึ่งผมได้อัพบ้านเตรียมขึ้น สิบสี่ และอุปกรณ์ผู้กล้าก็จะประมาณนี้เลย สูตรที่ใช้จะเป็น Royal Champion บวกบูทไฟฟ้าบวกน้ำยาล่องหนนะ ที่เป็นสูตรหลัก จริงๆแล้วผู้กล้าผมยังไม่ตันนะ แต่บ้านอะตันหมดแล้ว ปกติผมจะรอให้บ้านเนี่ยตันทั้งหมดรวมถึงผู้กล้าด้วยถึงจะขึ้นนะ แต่ว่าแคนผมอะคือแบบว่ามันพอมาลีกสูงๆใช่ไหม มันเจอแต่บ้านสูงๆเราเลยจำเป็นต้องรีบขึ้นบ้านไปก่อนนะ เพื่อที่จะเอาบ้านแล้วก็ทหารเวลสูงกว่าเนี่ยไปตีสู้ฝั่งตรงข้ามให้ได้นะ แล้วก็วันนี้ผมมีให้ตีทั้งหมดเจ็ดรอบ เพราะว่าเมื่อวานโดนตีตกลีกไปนะ แล้วเพิ่งขึ้นมาก็เลยมีแค่เจ็ดไม้ จริงๆถ้าอยู่มาจะมีแปดนะ และบ้านที่เราเจอเป็นบ้านแรกของวันนี้ก็คือบ้านสิบสาม คือร้อยวันพันปีไม่เจอนะ พออัดคลิปเจอเฉยเลย ดีอะ <laughs> ดีคือการเจอบ้านเวลเดียวกัน คือมัน มันเรียกว่าการันตี การันตีสามดาวได้เลย เออ แล้วก็ทุก ทุกรอบที่ผมตีวันนี้ผมจะไม่ใช้ทหารแคนเลยนะ เพราะว่าเป็นการเรียกว่าตีของแต่ละวันนะ ถ้าเราขอทหารแคนทั้งวันมันก็น่ารำคาญถูกไหม ส่วนเหรียญเมื่อดมผมอยากเก็บไว้ทำอย่างอื่นมากกว่าที่ไม่ใช่เอามาซื้อทหารแคนไว้ปล้น ก็เลยเนี่ยทุก ทุกไม้ที่ตีจะไม่ใช้ทหารแคนเลยนะ ผมเลือกที่จะเข้าทางด้านล่างนะ เพราะว่ามีเสาลาวาเส้นเดียวที่เราสูตรเราแพ้ทาง แล้วก็มีป้อมอินทรีซึ่งเราถ้าได้สองอย่างนี้มาถือว่าค่อนข้างคุ้มเลย โอเค เราก็เวลาลงยาล่องหนก็นับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ วิ แล้วก็ลงขวดต่อไป อาจจะมีทิ้งห่างบ้างให้ร้อยแชมเปี้ยนรับ damage ได้สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ถ้าเลือดมันเหลือพอ แต่ถ้ามันเหลือน้อยขนาดนี้ก็ไม่ควรเท่าไหร่นะ ตอนนี้ร้อยแชมเปี้ยนเรามันกดใช้ skill auto หอกติดจรวดไปแล้วนะ เราไม่ละ ไม่คุ้ม เรากดเรียกกลับมาเลย เพราะว่าเราก็กะจังหวะลงพลาดด้วยเลยทำให้ร้อยแชมเปี้ยนเสีย skill นะ แล้วผมก็ลง queen แล้วก็จะยิงธนูยักษ์ให้โดนป้อมพุ แต่มันโดนอันเดียวนะ จริงๆกะโดนสอง แต่โดนอันเดียวก็คุ้มแล้วล่ะ แล้วเราลงซุปเปอร์มังกรไปช่วย king ฝั่งนู้นนะ ได้ช่วยฆ่าทหาร clan แล้วเดี๋ยวเรากดใช้ skill ของ king ไปเลยนะ โอเค พังป้อมไป เราลงทหารที่เหลือต่อได้เลย เวลาเจอบ้านเลเวลเท่ากันเนี่ย ยังไงก็ควรจะต้องเก็บให้ได้สามดาวนะ ถ้าอยากอยู่รอดในลีกนี้ เพราะว่าส่วนใหญ่เจอแต่สิบหก สิบเจ็ดนะ ซึ่งมันส่วนใหญ่ก็ตีได้แค่สองดาวแหละ เออ ดังนั้นการเจอบ้านที่ไม่แข็งอ่ะ ต้องเอาสามดาวให้ได้นะ ถามว่าผมตกลีกบ่อยไหม ก็นี่ก็เดือนกว่านะที่ไม่ตก ก็คือประมาณแบบ หนึ่งถึงสอง ซีซั่นอ่ะจะตกสักครั้งหนึ่งนะ ในกรณีที่เป็นบ้านสิบสามนะ ซึ่งถ้าขึ้นสิบสี่ สิบห้าก็อาจจะน้อยกว่านี้นะ เพราะบ้านแข็งขึ้นทหารแข็งขึ้นเราก็จะตีได้ถ้วยเยอะขึ้น แต่ถ้าเป็นบ้านสิบสอง สิบเอ็ดก็จะตกบ่อยหน่อย ตอนผมอยู่สิบสองนะ วันเดียวตก <laughs> แต่ว่าเป็นสิบสามอ่ะก็เป็นเดือนอยู่กว่าจะตก สำหรับไม้แรกวันนี้ก็ตีบ้านสิบสามเวลเดียวกันนะ ไม่ยากเท่าไหร่ โอเค เรียบร้อยนะ สามดาวไปสบายๆ เป็นบ้านที่นานๆเจอทีนะ สำหรับบ้านสิบสามเนี่ย เดี๋ยวเราไปกันต่อไม้ที่สองนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนทหารสร้างเสร็จเลยแล้วกัน โอเค มาต่อกันที่ไม้ที่สองนะ เราก็ใช้สูตรเดิมเรากดหาไปเลย อ้าว ลิงรีเจนเนี่ย ถ้ากดหาไปแล้วอ่ะต้องตีเท่านั้นนะ มันเปลี่ยนบ้านไม่ได้ อ่า ครั้งนี้มาเนี่ย เนี่ยคือปกติของรีเจนนะ จะเจอแต่แบบนี้นะ ไอ้แบบ แบบ แบบเมื่อกี้ แบบรอบแรกอ่ะ อันนั้นอ่ะ ถ้า หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะเจอ และที่อันตรายก็คือขวดยาล่องหนอันนี้นะ มันจะป่วนเรามากเลย แบบเราตีๆอยู่ แล้วก็ล่องหนบ้าน ล่องหนอาวุธ แล้วทหารเราก็จะเลยอาวุธนั้นไป แล้วก็โดนตีฟรี นี่แหละ ข้อเสียของมัน แต่มันก็มีวิธีแก้ทางอยู่แหละ เราอาจจะยิงธนูยักษ์ไปใส่มัน ทำให้ยาล่องหนทำงาน หรือว่ายิงเครื่องยิงเดอะล็อกไปปุ๊บ มันก็ทำงานก่อนที่ทหารเราไปถึง มันก็แก้ได้อยู่นะ ผมเลือกที่จะเข้าทางด้านบนนะ แล้วก็ลงยาล่องหนไป ให้มันเข้าไปพังอาวุธโซนด้านบน ด้านบนนะ แล้วก็อาจจะพังขวดน้ำยาล่องหนได้สักอันหนึ่ง ไออาคมล่องหนนะ หอคอยอาคมอะนะ โอเค พังได้ไหม หนึ่ง โอ้ไม่แตกนะ ไม่เป็นไร สายฟ้าช็อตพังอยู่นะ แล้วก็เราเรียกกลับเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มันจะเดินออกนอกวงแล้ว ผมไม่อยากเสี่ยงกับบ้านสิบเจ็ด เพราะว่าเราปล่อยแว็บเดียวคือเลือดบางทีหายตายเลยก็มีนะ มัน มันแรงมาก โอเค อีกหนึ่งขวดก็ทำงานเรียบร้อยนะ หอคอยอาคม เรายิงธนูยักษ์ไปโดนอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราคิงปล่อย ปล่อยมันเล่นไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่เก็บนิดนึง เก็บเอาเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงซูเปอร์มังกรที่เหลือต่อด้วยวอร์เดน โอเค แล้วก็รอกะจังหวะเข้าใกล้กลางเมืองปุ๊บ เราก็จะกดใช้ skill นะ ปึ๊บ โอเค กดเลยนะ สวย และตอนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นป้อมขวาง Town Hall แล้วนะ เรากดเลยแชมเปี้ยนลงไป แล้วก็กดหอกติดจรวดให้ยิงหอกติดจรวดใส่บ้านได้เลย สวยงามนะ คือหลักการเวลาผมตีบ้าน สิบหก สิบเจ็ด เนี่ย ผมจะล่องหนเข้าไปเก็บป้อมนิดๆหน่อยๆที่อยู่ทางเข้า เสร็จแล้วก็ปล่อยทหารเก็บป้อมรอบๆที่อยู่ทางเข้านะ แล้วก็เอาได้แชมเปี้ยนเนี่ย กดหอกติดจรวดยิงใส่บ้านเลยนะ อันนี้คือวิธีการเก็บสองดาว ซึ่งผมลองเล่นมาหลายสูตรแล้ว มันเรียกว่าไงการอยู่ลีกเนี้ย มันทำให้เห็นเลยว่าสูตรไหนทรงพลังไม่ทรงพลัง เพราะว่าไม่มีสูตรไหนที่ตั้งแต่ที่ผมอยู่ลีกนี้มาที่เป็นของบ้าน สิบสาม สิบสอง แล้วเก็บสองดาวจากบ้าน สิบห้า สิบหก แล้วก็เพิ่งอัพสิบเจ็ดมาเนี่ย ได้ง่ายเท่าสูตรนี้แล้วนะ ถึงจะ nerf มาแล้ว แต่ผมบอกเลยว่ามันก็ยังคงเก่งนะ เก่งจริงๆ โอเค สำหรับรอบที่สองของวันเราก็ได้ไปที่ ยี่สิบสอง ถ้วย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวเรามาต่อกันรอบที่สามเลย คือคลิปนี้เนี่ย บูทไฟฟ้า nerf มาแล้วนะ ดูดิ ขนาด nerf มาแล้วยังขนาดนี้เลย ผมจะบอกว่าแต่ก่อนมันอาจจะโอกาสเก็บสามดาวอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่พอ nerf มาอาจจะเหลือสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังถือว่าสูงกว่าสูตรอื่นที่เล่นอยู่นะ มันก็ยังเป็นสูตรที่เก่งอยู่เหมือนเดิม บ้านลำไอเรียกว่ารอบที่สามนี่บ้านที่เราเจอเป็นบ้านสิบหกนะ สามรอบนี้เจอไม่ซ้ำกันเลยนะ ถือว่าดีเลย ได้เจอแบบหลากหลายในคลิปเดียวนะ ผมขอเลือกที่จะเข้าทางด้านบนแล้วกัน จะเก็บสิ่งปลูกสร้างด้านบนไปนะ แล้วก็เหมือนเดิม ใช้ทหารที่เหลือเก็บเก็บด้านบนด้านหน้าด้านข้างให้เรียบร้อย แล้วก็ร้อยแชมเปี้ยนใช้หอกติดจรวดปาใส่บ้านตรงๆไปเลย ในกรณีที่เราไม่ได้บ้านมาตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนใช้ร้อยแชมเปี้ยนล่องหนเข้ามานะ โอเคเหมือนมันจะเดินออก อ่ะกลับเข้ามานะ ถ้าเป็นไปได้ อยากจะให้มันพังหอคอยอาคมล่องหนไปซะ เพราะว่ามันน่ารำคาญมากๆเลย สวย โอเค เดินออก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยป้อมด้านหน้าก็คือเกลี้ยงหมดแล้วนะ เราเก็บอีกนิดหน่อย แล้วก็ปล่อยร้อยแชมเปี้ยนปาหอกโดยตรงใส่บ้านได้เลย ไม่ยาก ไม่ยาก โอเค เรียกกลับเลยนะ เกือบไม่ทัน เดี๋ยวเราหาที่ลงคิงก่อนนะ บ้านนี้เหมือนจะเป็นบ้านที่ไม่ได้จัดแปลนนะ เพราะว่ามันมีช่องว่าง ผมว่าบ้านเขาจริงๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก แต่ว่าเหมือนเขาไม่ได้จัดแปลนตั้งรับ มันก็เลยอาจจะมีสิ่งปลูกสร้างบางอย่างที่มันทับ ทับกัน แล้วก็ระบบมันก็ลบออกอัตโนมัตินะ บ้านมันเลยเป็นช่องว่างโบ๋ๆแบบนี้ เพราะว่ามัน มันควรจะต้องมีไอ้หอ หอ ไอ้แกะหอคอยแก๊งธนูป่ะ แล้วก็ปืนใหญ่เด้งดึงอะไรพวกนี้ด้วย นั่นแหละ แต่ก็เป็นข้อดีของ เป็นเรื่องไง ก็ดีสำหรับเราไปนะ เราจะได้ตีง่ายๆ โอเค ผมปล่อยร้อยแชมเปี้ยน แล้วก็กดหอกติดจรวดเลยนะ ให้มันปาใส่บ้าน โอเค แล้วก็กดอมตะของวอร์เดนเลย เพราะว่าบ้านกับเสามรณะตีมาที่ซุปเปอร์มังกรเราแหละ แล้วก็สวยงามได้ทั้งบ้านทั้งเสามรณะมาเลยนะ อ๋อ แล้วก็การคิดถ้วยของลีกรีเจนเนี่ย ถ้าจะตีให้ได้ ยี่สิบ ถ้วยอ่ะ ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมต้องเป็น ยี่สิบ ถ้วย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่อยู่มาโดยที่นานๆตกทีเนี่ย ควรจะตีให้ได้วันหนึ่งอ่ะ ไม้ละ ยี่สิบ ถ้วย ไม้ละยี่สิบถ้วยวันหนึ่งตีได้แปดไม้ใช่ไหม ก็จะตีอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบถ้วย ถ้าไม้ไหนตีได้ต่ำกว่าก็ไปตีไม้อื่นให้เกินเอาชดเชยมาให้ได้สักวันหนึ่งหนึ่งร้อยหกสิบถ้วย บวกลบนิดหน่อยนะ อ่าสำหรับไม้ที่สามก็ได้ไปที่ยี่สิบห้าถ้วย เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งการตีให้ได้ยี่สิบถ้วย จะต้องตีให้ได้สองดาวกับอีก หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้จะได้ยี่สิบถ้วย จากนั้นก็จะลดหลั่นแล้วก็เพิ่มขึ้นไป ตามเปอร์เซ็นต์ที่ได้นะ สำหรับบ้านรอบที่สี่เราเป็นบ้านสิบเจ็ดนะ แต่ว่ามันมีช่องโบโบอยู่ ซึ่งแน่นอน เล่นแน่นอน ผมเล่นแน่นอนนะ ไอช่องโบโบเนี่ย คือมัน มันทำให้เราโอกาสเข้าไปพังบ้านได้แบบไวๆเนี่ย จากร้อยแชมเปี้ยนเนี่ยง่ายขึ้นนะ แล้วก็พังป้อมหนักๆตรงกลางได้เลย เพราะเขาวางเกาะกลุ่มกันมากเลย บ้านเสาลาวา เสามรณะเนี่ย อยู่ติดๆกันเนี่ย แล้วมีช่องเนี่ยคือแบบผมไม่พลาดแน่นอน จะ จะลง ลงแบบลงแน่นอน หมายถึงไม่พลาดที่จะลงนะ แต่ตีจะพลาดไหมอีกเรื่องนึง โอเค มีทหารแคน โอ้โห ผมไม่น่าเลือกลงฝั่งนี้เลยนะ แบบว่า พอทหารแคนมันออกมา บางทีร้อยแชมเปี้ยนมันไปตีทหารแคนใช่ไหม มันก็เสียเวลาแล้ว เราก็ต้องล่องหนเสียไปอีกขวดหนึ่งเพื่อล่องหนทหารแคนให้ร้อยแชมเปี้ยนเราไปตีป้อมนะ โอ้โห แล้วเป็นโกเลมน้ำแข็งด้วย คือรอบนี้เราได้แค่เสามรณะมา ถือว่าไม่ ไม่คุ้มเท่าไหร่เลยนะ เดี๋ยวเราเก็บทั้งฝั่งด้านล่างนี่แหละ เก็บสิ่งปลูกสร้างไป ยิงธนูยักษ์ไปนะ โอเค มังกรมาแล้ว เดี๋ยวเรา ปล่อยที่หนึ่งล็อกไปแล้วก็ ปล่อยซุปเปอร์มังกรฝั่งขวาแล้วกัน เราพยายามจะตัดสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ป้อมด้านที่เราเพิ่งลง Royal Champion ไปเมื่อกี้ ให้มันโล่งๆนะ Royal Champion เราจะได้ปาหอกเข้าไปในบ้านได้โดยตรงเลยนะ เราลงทหารที่เหลือ แล้วก็เดี๋ยวลงบอลลูนต่อ ลงฝั่งซ้ายแล้วกันนะ แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็กด skill อมตะของ Royal Champion เลย ไอ้ของ Grand Warden เลย แล้วเดี๋ยวเรารอกดลง Royal Champion แล้วปาหอกติดจรวดไปนะ มีป้อมขวางบ้านอยู่ประมาณสามป้อมนะ ต้องมาดูว่าหอกติดจรวดเรามันจะพอไหม หนึ่ง สอง สาม โอเคครบแล้วนะ เหลือกี่ดอกเนี่ย หนึ่ง สอง สาม โอ้หมดแล้วนะ ได้ไหม ได้ไหมอีกหนึ่งดอก โอเค คือลุ้น ลุ้นแทบแย่นะ คือถ้าได้ดาวเดียวนี่คือมันจะ จาก ยี่สิบ ถ้วยที่ได้เนี่ย สองดาวหกสามเปอร์เซ็นต์ ได้ ยี่สิบ ถ้วยเนี่ย มันจะเหลืออยู่ประมาณ <laughs> ประมาณ สิบเอ็ด ถ้วย สิบสอง ถ้วยนะ คือมันน้อยมาก คือมันหายไปเป็น สิบ ถ้วยนะ ถ้าเราได้ดาวเดียวอะ โอเค มารอบที่เท่าไหร่แล้ว สี่แล้วปะ สี่ เออ น่าจะสี่ เป็นบ้าน สิบหก นะรอบนี้ โอเคผมเป้าหมายสองดาวเหมือนเดิม แต่ว่าการที่เราเจอบ้านสูงกว่า ถ้าเราเจอบ้านสิบสี่ผมอาจจะเข้าทางด้านล่าง เพราะว่าไปเอาป้อมสำคัญสำคัญให้พัง แล้วไปเก็บที่เหลือเอาให้ได้สามดาว ถ้าเจอสิบห้า สิบหก สิบเจ็ดเนี่ย ผมจะหวังสองดาวก่อนเลย ก็คือจะไม่เล่นเสี่ยงนะ จะเอาบ้านไว้ก่อน เน้นสองดาวไว้นะ เราก็เลยเข้าทางด้านบนเพื่อมาเอาบ้านนะ ถึงแม้จะไม่ค่อยมีอาวุธหนักให้พังเท่าไหร่ แต่ว่าก็ชัวร์ เน้นชัวร์นะ โอกาสได้สามดาวจากบ้านสิบหกมันค่อนข้างยากเกินไปจริงๆ มัน มันอาจจะเป็นแค่ฝัน <laughs> แค่ฝันถ้าเราไม่ได้ตีฟุกหรือบ้านเขาไม่ได้จัดแย่จริงๆอะ ยากมาก ดังนั้นเอาชัวร์แบบนี้แหละดีแล้ว โอเค สุดท้ายก็มาถึงบ้านแล้วนะ แล้วก็รอลงยาล่องหน สมาธิอย่าหลุดนะ หลุดทีคือล่วงได้เลยนะ เพราะว่ายิ่งบ้านสูงๆอาวุธหนักๆมันลุมตีมันแรงกว่า ถ้าไอ้ร้อยแชมเปี้ยนของเรามันเป็นแค่บ้านสิบสามนะ เวลของบ้านสิบสามมันก็จะเลือดน้อยกว่าเยอะ เดี๋ยวผมเอาควีน ควีนยิงธนูยักษ์เหมือนเดิมนะ โอเค แล้วก็ปล่อยคิง แล้วก็ตามด้วยซุปเปอร์มังกร เพราะว่าเดี๋ยวคิงเดินเข้ามามันอาจจะโดนคิงฝั่งนู้นมาตี มันจะได้มีซุปเปอร์มังกรช่วยนะ แล้วก็ผมปล่อยซุปเปอร์มังกรช่วยควีน ปล่อยให้เดือล็อกไปฝั่ง ฝั่งขวานะ แล้วเดี๋ยวผมหาจุดลงทหารที่เหลือ ปล่อยเก็บมุมทางนู้นก่อนนะ แล้วก็ด้านล่าง อ่า ตอนนี้คือเราได้บ้านแล้ว เราไม่จำเป็นต้องปล่อยเพื่อดันเข้าตรงกลาง เราปล่อยเก็บเอาเปอร์เซ็นต์ก็พอตอนนี้ กด skill คิงเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวรอใช้ Royal Champion ปาหงติดจรวดนะ ปาทางซ้ายแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเตรียมกด skill ของ Warden นะ กดเลย เพราะว่าหอคอยมรณะ เรียกว่าอะไรนะ เออ เสามรณะ มันตีมาที่ซูเปอร์มังกรเราแหละ โอเค ได้มาหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ ถือว่าตามเป้าแล้ว เป้าเราคือสองดาว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพื่อยี่สิบถ้วย สวยงามนะ ได้หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์จริงๆ ถ้าได้อีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์จะเป็นยี่สิบเอ็ดถ้วย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่แบบนี้ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาตาต่อไปกันเลย ปกติอะการอยู่ลีกรีเจนอะมันไม่ได้โดนตีแบบครบ เจ็ดไม้ แปดไม้ทุกวันหรอกนะ มันจะโดนตีแค่ประมาณวันละสามรอบ สี่รอบ ห้ารอบประมาณนี้นะ ซึ่งการที่เราเก็บให้ได้วันละ หนึ่งร้อยหกสิบถ้วยเนี่ย จริงๆมันก็แทบจะเพียงพอที่จะอยู่ไปได้เรื่อยๆแล้วนะ นานๆทีมันจะโดนตีแบบระห่ำ เนื่องจากว่าถ้วยเราอะมันอยู่แค่ ห้าพัน ต้นๆ ห้าพันหนึ่ง ห้าพัน ห้าพันสอง อยู่แค่เนี้ย มันไม่ได้โดนตีบ่อย มันเขาไม่ได้ตีกันเดือดเหมือนถ้วยแบบ หกพัน ห้าพันเก้า อะไรอย่างนั้นนะ ซึ่งทำไมต้องอยู่รีเจน เพราะว่ามันส่วนตัวเป็นความชอบเลย เพราะว่าแร่เยอะกว่า อย่างที่สองเลยคือเราไม่โดนปล้น เราไม่โดนปล้นเลย คือการที่เราเห็นป่ะไอ้ทรัพยากรที่เราตีได้เนี่ยมัน มันเป็นจากระบบอะเออมันไม่ใช่แบบว่าเนี่ยที่เราปล้นได้จากเขาเนี่ยเขาก็ไม่ได้เสียอะไรนะบ้านที่เราไปตีเนี่ย แถม มันตายตัวด้วยเราไม่ต้องไปกดหาให้มันเสียเวลานะมันจะได้ตายตัวตายตัวเท่ากันเลยว่าบ้านสิบห้าได้เท่านี้สิบหกได้เท่านี้เท่ากันหมดนะ เมื่อกี้ผมใช้ยาเรียกกลับกับเรแชมเปี้ยนมาไวหน่อยเพราะว่ามัน เลือดน้อยแล้วหอกติดจรวดมันทำงานแล้วผมก็เลย กดเรียกกลับมาเลยไม่คุ้มนะจะไปปานอกระยะเอาแต่ว่าเราได้บ้านมาแล้ว ที่เหลือเราแค่เก็บเปอร์เซ็นต์เท่านั้นไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ก็คือ ไม่ยากคือบ้านไหนที่วางบ้านไว้มุมๆเนี่ยคือแบบสบายเลยสำหรับการเก็บสองดาว โอเคเดี๋ยวพอ ทหารเข้าไปอีกเดี๋ยวผมจะลงยาล่องหนตรงตรงนี้แล้วกันอ่าเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ใช้แล้วแล้วแชมเปี้ยนเรา ลง กดหอกติดจรวดให้มัน พังป้อมอินทรีไปเลยนะ โอเคสวยงาม หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตอนนี้ถือว่าทำเปอร์เซ็นต์ได้ดีเลยเนื่องจากว่าเป็นบ้านสิบห้าด้วยแหละมันไม่ได้แข็งเท่าสิบเจ็ด สิบหกเท่าไหร่ เราก็เลยตีได้เปอร์เซ็นต์เยอะขึ้นนะ โอเคอาจจะได้แค่ประมาณนี้แหละ อืมไม่ได้แล้วนะ โอเคพอแล้วพอแล้วไม่เป็นไร ตาต่อไป เป็นตาสุดท้ายแล้วนะตาที่เจ็ด โอ้โห พออัดคลิปนี่คือเจอครบเลยนะแต่ตอนไม่อัดนี่คือ สิบเจ็ด สิบหกเน้นๆ พออัดคลิปนี่คือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าโผล่มาเฉย แต่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะบ้านนี้อาวุธหนักอยู่ตรงกลางนะ มีแค่บ้านที่อยู่มุม แต่ว่าอาวุธหนักมันก็กลางไปหน่อยอ่ะ อืมผมขอเลือกเข้าไปตรง ตรงบ้านแล้วกันเพราะว่าอาวุธหนักมันเยื้องไปตรงกลางบ้านก็ถือว่าเป็นอาวุธอาวุธหนักอย่างหนึ่งเลยนะตั้งแต่ขึ้นสิบสามมา โดยเฉพาะสิบสี่ที่มีอาคมพิษด้วยตั้งแต่สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยจะมีอาคมพิษสิบเจ็ดไม่มีแต่ว่า ค่อนข้างตีได้ไกล โอเคเราให้รับ damage อีกแป๊บหนึ่งแล้วเราลงยาล่องหนนะ สวยงาม แล้วก็ลงลงนับสี่วิอย่าให้ขาดนะ ตอนนี้เราเจอบ้านสิบสี่เรามีโอกาสที่จะเก็บสามดาวได้ สูงเหมือนกันนะ แล้วก็ผมขึ้นบ้านไปโดยที่ฮีโร่ยังไม่ตันเนี่ย โอ้ย มันเสียหอกแล้ว ไม่ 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 ไม่คุ้ม ผมเรียกกลับเลยนะ จะเอาไว้ใช้ให้มันคุ้มกว่านี้นะ นอกระยะ หอกติดจรวดเอามาใช้ระยะใกล้อย่างนี้ถือว่าไม่คุ้ม การที่ผม ขึ้นบ้านไปโดยที่ผู้กล้ายังไม่ตันเนี่ย ซึ่งปกติผมก็ไม่ค่อยจะทำอย่างนี้หรอก แต่ว่า มันวอลลิกไม่ ไม่ไหวแล้วนะ เราเป็นบ้าน บ้านแจกให้เขาเก็บสามดาวเลยอะ มัน มัน ทำให้แคนเสียเปรียบ ผมเลยจำเป็นต้องขึ้น แล้วตอนตีวอลลิกอะ ค่อยใช้ยาขวดสีแดงอะ บูทผู้กล้าให้เป็นเวลตันของบ้านสิบสี่เอา ก็คือเราก็จะมีบ้านสิบสี่ บ้านของ ป้อมของบ้านสิบสี่ ทหารบ้านสิบสี่ ไปตีสู้บ้านสิบสี่ แล้วก็สิบห้า สิบหก มันจะทำให้แคนเราได้เปรียบมากขึ้นด้วยนะ แล้วพอเราเป็นบ้านสิบสี่ เราก็อาจจะเจอบ้านสิบสี่ หรือสิบสาม ซึ่งเขาอาจจะตีเราไม่ได้สามดาวบ้าง ทำให้แคนเรา อาจจะเก็บวินมาได้ หรือเก็บดาวได้เยอะกว่า มันก็ทำให้แคนเราได้เปรียบเพิ่มขึ้นมานะ ผมก็เลยจำเป็นต้องรีบขึ้นบ้านก่อนที่ผู้กล้าจะตันนิดหน่อย จริงๆก็มีตันแล้ว ก็หนึ่งตัว แล้วก็เดี๋ยวจะมีสองตัวก่อนขึ้นบ้านก็คือร้อยแชมเปี้ยน ซึ่งมันเพียงพอแล้วล่ะที่จะ เรียกว่าเล่นบ้านสิบสี่ต่อ แล้วเพราะเดี๋ยวเราอัพทหารบ้านสิบสี่ปุ๊บเราก็น่าจะตีบ้านสิบสี่ไหวแล้ว เพราะตอนนี้เราก็ตีแบบว่า ได้สามดาวจากบ้านสิบสี่บ่อยเหมือนกัน ก็เลยเรียกว่าถึงผมเลยคิดว่าผมพร้อมแล้วล่ะที่จะขึ้นบ้านสิบสี่ ด้วยทหาร ที่มีนี่แหละ แล้วพอเราอัพทหารซุปเปอร์มังกรเป็นของบ้านสิบสี่ อีกมันก็จะ ตีสามดาวได้ง่ายขึ้น อุปกรณ์ก็เป็นของบ้านสิบสี่ก็ยังง่ายขึ้น โอเค สำหรับไม้สุดท้ายนะก็จะได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่สิบถ้วย สำหรับคลิปนี้ก็จะส่งท้ายของบ้านสิบสามแล้วนะ วอลลีกเดือนหน้าก็จะเป็นบ้านสิบสี่แล้ว ก็จะไม่ได้เล่นบ้านสิบสามกันแล้ว เราถือว่า เสพความสุขของบ้านสิบสามให้เต็มที่นะ แล้วก็ เตรียมตัวไปเล่นบ้านสิบสี่ที่ท้าทายขึ้น ที่มีฟังก์ชันให้เล่นเยอะขึ้นนะ จะมีสัตว์เลี้ยง เข้ามา แล้วก็การตีบ้านสิบสี่ก็จะมี กระต๊อบช่างก่อสร้างติดอาวุธขึ้นมาด้วย แล้วหอคอย เอ้ย บ้านที่บ้านก็จะมีอาคมพิษเพิ่มมาอีกนะ ถือว่าตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้เล่น ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ บ๊ายบาย